ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้องัวจากคอกของพ่อสิทธิ์หรือพ่อสิทธิ์ฟาร์มนะครับพี่น้องครับก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะก็ถือว่ามีงัวใหม่มาฝากพี่น้องนี่หลายนะครับเด้อโดยเฉพาะงัวแม่ลูกแล้วก็เป็นลูกโตแม่นะครับพี่น้องครับแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้งัวงามผุ่นยืนอยู่ทางผุ่นตัวนั้นกับบักงามคือกันนะครับพี่น้องมีมาให้เลือกให้ชมหลายคู่อยู่นะครับเนาะนี่อยู่ใต้หัวใหม่เนี่ยบักหลายเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันที่ละคู่นะครับทางนี้ก็มีอีกสองคู่นะครับเด้อเอาสนุกเลือกแล้วครับพี่น้องครับคลิปนี้ นะครับพิกัดอยู่ที่บ้านโนนแต่ตำบลทาสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องอ่ะตัวใดสิถึกใจพี่น้องเดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ่งกันนะครับเนาะก่อนอื่นไปทักทายกับทางพ่อสิทธิ์กันครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของอาจารย์ Boonchoo ทั้งสองช่องทางนะครับผมสำหรับมื้อนี้เฮานะครับมีงัวแม่ลูกครับแล้วก็แม่สาวงัว เอฟ หนึ่งครับผม
ครับ
ประมาณ หกเจ็ดเบอร์ครับผม
อ่ะ
ครับผม
หลายเบอร์อยู่พี่น้องครับ
ครับเบอร์โทรฟาร์มเฮานะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สองครับอีกเบอร์กับศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ หนึ่ง หก สอง สามครับ Facebook พัดออนิววัวงามสารคามครับผม
อ่ะตัวแรกเอาตัวไหนครับ
ครับผม เอาแม่ลูกครับมื้อนี้มากับอากาศสี่สิบสององศาด้วยครับ
สี่สิบสององศาตัวกัดล้มกับแห้งพร้อมนะพี่น้องครับ
แม่นครับผม แม่นครับ
เอาตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่คู่แรกลูกหนาดีอยู่หรอครับผมอันนี้ลูกจักเดือนลูกพ่อไหนครับ
ครับผม ลูกว่าชัดเจนครับผมประมาณสี่เดือนครับ
ลูกประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องครับนี่แข้งขาใหญ่ดีอยู่ถึกดีอยู่
ครับผม อาจจะเป็นลูกหลอดแล้วครับ
อ่าสี่เดือนแม่ทับไปครับผม
แม่เป็นสัตว์รอบนึงแล้วครับ
อ่าแม่กำลังเป็นสัตว์พอดีนะครับ
แม่นครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณเกือบร้อยสี่สิบห้าครับ
เกือบร้อยสี่สิบห้าเอาคู่นี้เท่าไหร่ครับคู่แรกนี่
ครับผม สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
อ่ะสามหมื่นเก้าพี่น้องครับอันนี้ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม ต่อรองได้อีกส่งฟรีอีสานทุกตัวครับผม
อันนี้คือราคาเปิดให้ต่อนะครับว่าเป็นทัดแม่นมองเอาดิเปิดให้ต่อแล้วก็อ่าส่งฟรีทั่วอีสานเนาะครับเนาะนี่ตัวลูกเพิ่นนะครับพี่น้องครับพอดีมีงัวน้อยหลายอยากไปเล่นน้ำมูครับเอาเบิ่งแม่ชัดๆพี่น้องไปนี่
แม่นครับ ส่งส่งฟรีครับผม เอาเบิกแม่ก่อนครับ
อ่ะแม่นี่ก็ใหญ่อ้างดีอยู่หรอกครับผม
ครับผม
อ่ะนี่เด้อแม่ใหญ่ๆอ้างๆนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะเดี๋ยวหาลูกครับพี่น้องเออนี่นี่นี่เบื้องข้างนี่ สามหมื่นเก้าต่ออีกนะครับ
ครับผม
นี่ นะครับเนาะเบื้องทายเดินทายยางของแม่เพิ่นนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ อ่ะคุณหาลูกคุณนะครับพี่น้องลูกเรียนอยู่คุณนะครับเนาะ เออมาหาแม่ไหมลูก เออมามามาเออนี่ตัวลูกเพิ่นนะครับเนาะ นี่เด้ออ่ะอ่ะ
ครับ
นี่นะครับเอาเบื้องไกลๆก็ได้พี่น้องครับอ่ะนี่นะครับเด้อ
หัวลูกสองนะครับตัวนี้
ว่าลูกที่สองเนาะ
แม่นครับ
นี่ตัวนี้ลูกที่สองนะครับเด้อนี่นะครับเด้อลูกเพิ่น อึบเออได้ละเงาหางง่ายดีด้วยครับพี่น้องครับ อ๋อ ได้ละพี่น้องครับเอาตัวงามตัวหนาดีอยู่ที่ลูกก็ได้เด้อพยายามเบิ่งให้ชัดครับ อ่ะนี่ ออกไปพ้นลูกไป เออไปหาแม่คนนี้ไม่เห็นแต่ของแม่เออนี่นะครับ นี่นะครับเด้อสามสิบเก้านะครับนี่นี่เออยืนดีแล้วบัดนี้ อ่าเบิ้งชัดๆก่อนมีตำหนินี่อย่างตรงไหนบ่ครับ
บ่มีครับผมประกันตำหนิครับผม
อ่ะ ไม่มีตำหนิอ่ะเบิ้งมุมนี้ชัดๆเด้อครับเด้อ นี่ประกันตำหนิตรงอ้างง่ายๆนี่แหละครับผม ประกันตำหนิเออนี่ ลูกมันอยู่น้ำแม่แหละพี่น้องครับนี่แหละแม่มันก็บ่หุ่นแล้ว นะครับเอาเบิ้งช่วงไร
ประมาณบ่เกินสามมือครับเดี๋ยวเป็นสัตว์อีกรอบครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้อง
นะครับ
อ่ะคู่แรกนะครับเนาะเราจะพาเบิ้งเบอร์สองครับ
เบอร์สองเอาควบนั้นเลยครับ
เบอร์สองเอาคมนี่นะครับคมนี่กับคมใหญ่คือกันนะครับพี่น้องเด้อ
ไงครับผมร้อยห้าสิบครับ
คมนี่กับแม่ใส่ร้อยห้าสิบ
ครับ
ลูกกะทิสองเดือนนี่มั้งยังไรก็ได้
ประมาณนะครับ
อ่ะประมาณนี้นะครับเด้อแม่ใส่ร้อยห้าสิบ
ลูกช็อกโกแลตด้วยครับ
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลต
ครับผมแม่ไทยร้อยห้าสิบครับ
มาประมาณ แม่ใส่ร้อยห้าสิบงวลูกแรกบ่นี่ลูกใด
ลูกแรกครับผม
งวลูกแรกเด้อครับใส่ใหญ่เลยแหละพี่น้องครับคู่นี่คมนี่
ครับ
เอาคมนี่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
อันนี้คมนี่สี่หมื่นห้าคือว่าคมใหญ่เด้อพี่น้องเด้อคมใหญ่แล้วก็โบดนะครับเนาะหูสั่นกะเนื้อตัวสดดีอยู่พี่น้องครับตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ
ครับ ครับ
เป็นงัวโบดทั้งแม่ทั้งลูก เอา เบื้องหน้าแล้วก็สิพาเบื้องขาเบื้องเล็บแข้งขาบ่มีปัญหาดอกพี่น้อง เออนี่นะครับเด้อเราจะพาเบื้องอ่าข้างซ้ายของแม่เพิ่นเนาะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ อ่ะ อ่ะนี่นะครับเราจะพาเบื้องอ่าทางนี้นะครับเนาะเออนี่ นี่ด้านขวานะครับน้ำนมดีเลยล่ะพี่น้อง เอออ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะ เห็นบ่พี่น้องเออ อ่ะนี่
ไป
อ่ะเบิ่งตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวสิพายางอ้อมเบิ่งครับพี่น้องครับ เออ อ่ะ อ่ะ เออนี่นะครับเนาะ จะพาเดินดูให้อ้อมให้เบิ่งนะครับ อ่ะตัวใหญ่นี่แหละพี่น้องครับตำหนิบ่มีนะพี่น้องเด้อม้วนสุดสี่หมื่นห้าต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อ่ะเบิ่งลูกชัดๆไปนี่ครับผม อ่ะเบิ่งลูกเน้นๆที่ยางอ้อมให้เบิ่งเงาหางของแม่ทางนี้นะครับเนาะ เออ นี่ อ่ะนมกับบ่ติงนะครับพี่น้องครับ อ่ะ อ่ะผู้ใดมักงัวใส่ใหญ่โคมนี่นะครับเด้อโคมสี่สิบห้าโอ้เธอก็นอนเนาะเออเอาเบิ่งแม่ก็ได้พี่น้องอ่ะนี่แหละเบิ่งตัวแม่ลูกก็น่าจะเห็นชัดแล้วล่ะเมื่อกี้นะครับเนาะ อันนี้คือโคมที่สองอยากจะมาเบิ่งเบิ่งตัวจริงมาเลือกชมได้นะครับเนาะ อ่านี่เด้อโคมที่สองครับพี่น้องครับ อ่ะ ลูกตัวอ่าเต็มดีอยู่นะครับ อ่ะ นี่ อ่ะสองโคมเลยพี่น้องครับแล้วต่อไป
นี่นะครับผม
จะพาเบิ่งโคมที่สามนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ก็แดงบดดีขึ้นกันนะครับพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ เออเอา คู่นี้นะครับเนาะ คู่นี้ลูกจักเดือนละครับ
ประมาณสามเดือนกันครับ
ประมาณสามเดือนแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบนะครับ
อ่าแม่ร้อยห้าสิบเด้อครับพี่น้องครับแม่สูงร้อยห้าสิบได้
ครับผม ลูกเทพเจ็ดสองนะครับ
ลูก เค เอฟ เจ็ดสอง
ครับ
แล้วก็แม่ท้องว่างมันบ่ครับนี่
ท้องว่างครับผม
ลูกไหนครับนี่
ลูกแรกคือกันครับ
เป็นง้อลูกแรกได้อพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เอาเบื้องหน้าตาเบื้องชัดๆเด้อครับ ง้อลูกแรก นี่เป็นโบสนะครับแม่แข้งขาดำ ลูก เค เอฟ เจ็ดสองเอาสิถามราคาให้นะครับคู่นี้คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ครับ เปิดสี่หมื่นห้าพันบาทคือกันครับ
อันนี้สี่หมื่นห้าคือกันนะครับอันนี้คืออ่าราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะนี่ผู้ใดอยากจะเบิ่งว่าเอาส่งฟรีอีสานให้แน่นะครับพี่น้องครับนี่ต่ออีกนะครับ
ครับผม ต่อรองได้ครับ ส่งได้ทั่วอีสานครับผม
อ่ะเบิ่งไทย เออนี่นะครับ นี่ เบิ่งแผ่นหลังลูกนะครับเอาเบิ่งชัดๆได้พี่น้องว่าบ่มีตำหนิหรอกครับ เอา น่าเลี้ยงเลยเอาเบิ่งไทยย่างครับบัดนี้ นี่นะครับเด้อนี่เบิ่งไทยย่าง เอา นี่ นี่นะครับอ่ะนี่โตลูกเพิ่น เออ นี่ นี่นะครับ เออนี่เอา ผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับเนาะ อ่ะ เออเอาเบิ้งแม่ชัดๆนะครับเออนี่แหละลูกเพิ่นก็ได้ อ่ะสามคู่แล้วพี่น้อง เออสามคู่แล้วนะครับ อ่ะ นี่เอาเบิ้งเอาพี่น้องครับสี่หมื่นหาเบิ้งมุมนี่ป่ะนี่นะครับเนาะ นี่ อาจจะพาเบิ้งคู่อ่าที่สี่ครับพี่น้องชุดที่สี่นะครับเนาะเจ้าโตไดนะครับพี่น้อง หัวไหลเด้อครับเด้อไต่ห่มพี่ครับผม เดี๋ยวมาเบิ้งกันเอานะครับหัวน้อยนี่เต็มเลย สนุกเลือกเนาะเดี๋ยวคู่ที่สี่ ก็น่าจะเอาคู่นี้นะครับเด้อเดี๋ยวให้อ่าพ่อศิษย์เป็นไรลูกมาใส่แม่ให้เบิ้ง
คู่นี้ครับผม
โอ้ตัวนี้ลูกเลี้ยมยางงามเลยแหละครับเดี๋ยวไปนี่ ลูกพ่อใดบุครับงามๆลูกออกฟอร์ดนะครับเกิดจากแม่เขาบี้นี่แหละเป็นออกหัวโล้น
ลูกออกฟอร์ดครับตัวนี้ครับ เขาบี้ครับลูกแรก
ลูกก็น่าจะหัวโล้นพร้อมนะครับ
ได้เดือนเดียวครับ
เดี๋ยวนะครับจึงเอ่อจึงเบิ่งลูกเนาะนี่เบิ่งแม่ก่อน ลูกออกฟอร์ดได้เดือนเดียวนะครับ
ครับถ่ายร้อยสี่ห้าบวกครับ
แม่ใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งลูกได้พี่น้องเบิ่งมุมแม่ก่อนนะครับเนาะอันนี้งัวลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกครับผม
อันนี้เพิ่งให้ลูกตัวแรกนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเบื้องหน้าตาของแม่เพิ่นนะครับเนาะนี่เขาเบบี้หูสั้นๆบามันงามๆนะครับ
มามันเลยครับ
ลูกนี่ย่างงามนะพี่น้องเด้อ
ลูกได้เดือนเดียวครับ
ลูกเดือนเดียวเด้อครับพี่น้องลูกของออกฟอร์ดนะครับเนาะหนอกตั้ง หลังเปๆได้แหละครับตัวนี้ อ่ะนี่นะครับเด้อเบื้องท้ายแม่เพิ่นนะครับเนาะเป็นอ่าเครื่องบดนะครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวพี่น้องเออยังกันแล้วเดี๋ยวผมถามให้เบิ่ง คู่นี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าคือกันครับผม
สี่หมื่นห้าเด้อพี่น้องครับ
ครับ
สี่หมื่นห้าเดี๋ยวผมหาจังหวัด ดูให้ชัดๆก่อนอ่ะ นี่นะครับเด้อสี่หมื่นห้า อ่ะเบิ่งลูกเบิ่งคู่นี่นะครับเนาะ เอออ่ะปล่อยเลยครับบัดนี้ อ่ะสี่หมื่นห้าได้พี่น้องครับ เอา นี่เด้อสี่สิบห้า มันตัวใหญ่อยู่ดิพี่น้องครับเดี๋ยว
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมถ่ายดีๆกัน
ลูก เป็นหลังกำลังสิแตก
เออ อ่ะนี่นะครับลูกเอาเบิ้งผมมันในเข่าห่มพี่น้องมันห่อน
มันห้อนครับผม
โอ้ยมาเบิ้งตัวจริงนะครับงามๆครับผมตัวนี้ <coughs> นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งคู่ต่อไปเอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้เลยครับ
คู่ต่อไป นี่นะครับเด้อเดี๋ยวหามาจุงให้เบิ่งกันได้พี่น้องจะได้เห็นชัดๆอ่ะ เออนี่นะครับเด้อ เอา เออนี่ที่เขาโฮมเอ่ะ ตัวนี่แม่ลูกคู่นี่เด้อครับพี่น้อง
ครับลูกสีแดงครับแดงเข้มครับ
เดี๋ยวนะครับตัวแดงๆผู้เด้อเดี๋ยวผู้ใดเบิ่งออกฟอร์ดว่าชาติให้เบิ่งตัวนี้ เออนี่ลูกตัวนี้เป็นลูกของแม่เมื่อกี้เด้อครับเด้อเออ นี่ตัวนี้เป็นลูกของแม่เมื่อกี้ลูกของแม่นี่คือตัวพี่เด้อครับ อันเสียสลับคู่กันสิฮะนี่ เออ นี่เด้อครับพี่น้องเอ้ามาเบิ่งกันเอานะครับเนาะ <coughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับ มันอยู่คนละคู่ กลับบ้านลูกเออ ตัวแดงๆนี่เป็นลูกของแม่นี่
ครับผม
อ่าเออตัวนี้จักเดือนเหรอครับแดงๆนี่
ประมาณสามเดือนขึ้นครับ
ประมาณสามเดือนนะพี่น้องครับนี่ลูกพ่อไดบุครับ
ครับผม ลูกกับเจ็ดเจ็ดเก้าครับอเมริกาครับผม
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อ เอออเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเกิดจากแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกเกือบร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกเกือบร้อยห้าสิบอ่ะตัวนี้กับว่าไปหาแม่เจ้าของดิเอ้ย
มันห่อนครับผม
เออ นี่
ไป
นี่นะครับเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเด้อเอามันออกเอาแมวครับพี่ เออนี่ พอมันเบียดกันเออนี่นะครับ เอานี่เบิ้งแม่นี่ครับบัดนี้ แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อครับพี่น้องครับกับลูกอเมริกานะครับเนาะ
ครับผม ครับ
คู่นี้เออเอา คู่นี้อายุเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นหาคือกันครับผม
คู่นี้สี่หมื่นห้าคือกันนะครับเด้อพี่น้องครับเอาต่อเอา
ครับผม
นะครับสี่สิบห้าต่ออีก นะครับเนาะ เออ อืม นี่เบิ้งไกลๆเบิ้ง กับเครื่องอ่าดำบูดนะครับเนาะ
ครับผม
ร้อยสี่สิบห้าหูสั่นนะครับพี่น้องครับเอา
อันนี้ก็ใกล้แล้วครับใกล้เป็นสัตว์แล้วครับ
เลือก เบิ้งเอา ไก่ก็เป็นสัตว์แล้วนะครับเนาะ
แม่นครับผม
เออนี่เบิ้งไทย นะครับ เออเบิ้งอีกข้างหนึ่ง
สีดีครับ
สีย่างดีเลยแหละครับผม เอาคู่นี้ยังคือกันนะครับด้วยสี่หมื่นหามาเบิ่งเอาอีกนะครับเนาะทายเห็นถึงมุมสูงอ่ามุมไก่มุมไก่นะครับ
ครับผม
อ่ะหน้าตาเอาเบิ้งมุมนี้นะครับ สี่สิบหามาเบิ้งตัวจริงเอาอีกที่หนึ่งนะครับเด้อ เล็บบ่มีปัญหาดอกครับผม เออ นี่เอาเบิ้งถ่ายยางครับ เออนี่เบิ้งมุมนี้ป่ะนี่โอเคสวยๆ อ่ะ นึกไปหากันนะครับอ่ะยกคู่ไปเลยพี่น้องสองคู่นี่ป่ะนี่
แม่นครับผมยกคู่ได้ครับ
เออมันยังอยู่น้ำกันตัว
งัวคอกเดียวกันครับผม
อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่นะครับให้เบิ้งคู่นี้ผู้ใดเห็นว่าชัดเมื่อกี้นะครับ คู่ออกฟอร์ดคู่นี้เอาเลือกเอาสี่สิบห้าพอถึงแสนดอกมีแต่ตัวงามเลือกเอา นี่ อยากได้แบบนี้มาเอาเลย นะครับเอาเบิ้งคู่ต่อไปครับ อ่ะ อย่าลืมนะพี่น้องครับงัวอ่างัวหัวหล่นงัวเอฟมีอยู่ไห่อยู่นะครับตัวบักใหญ่
ตัวนี้ครับเดี๋ยวถ่ายลูกเพิ่นก่อน
บัดนี้เดี๋ยวให้พอแล้วไล่ลูกมาด้วยครับพี่น้องครับพุ่นมันไปจุ่มกันอยู่พุ่นนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับแม่นี่ นะครับมันห่อนมันอยากเข่าห่มแม่นี่ก็ใส่ร้อยสี่สิบบวกอยู่มั้ง
สี่สิบบวกครับ
เออร้อยสี่สิบบวก
นี่ครับลูกเพิ่น
ลูกนี่แดงเข้มลูกโตแม่ด้วยครับเด้อ
ครับผม
อ่า ลูกจักเดือนลูกพ่อใดครับ
บ่ชัดเจนครับตัวนี้ครับ
ลูกนี่บ่รู้ว่าลูกพ่อใดนะครับเด้อพี่น้องครับนี่แหละคือสี่สองถึงสามเดือนนี่แหละครับตัวนี้
ครับผม ประมาณนะครับสองเดือนเนี่ยครับ
อ่าแม่ทับไปครับ
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างอยู่นะครับ อันนี้ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกที่สองครับตัวนี้ครับ
ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องเออนี่แม่ใส่ร้อยสี่สิบกัว
ครับ ครับ
ลูกแดงโบดเอา คู่นี่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
คู่นี่สามหมื่นหาด้วยพี่น้องเด้อมาคู่ใดเลือกเอานะครับเนาะ
ครับผม ครับ
เออมาคู่ใดเลือกเอานะครับ นี่
ไปอีกแล้ว
งวน้อยแลนเขาต้องผมพี่น้องมือนี่อ๋อ
มันห่อนครับมันนี่
งวลูกงวลูกใดก่อน นี่เออสามหมื่นหาได้ครับคู่นี้เอา
สามหมื่นห้าครับผม
เบิ้งวงไกลๆเบิ้งกว้างๆน้ำพี่น้องครับอันนี้นี่ สามสิบห้าแม่ร้อยสี่สิบกัวนะครับเนาะ
ครับ
มาเบิ้งเอาเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งหน้านะครับเนาะ อ่ะหน้าตานะครับพี่น้องครับ นี่ผู้ใดชอบอ่าราคาเบาๆเลยล่ะครับพี่น้องครับมาเอาคู่นี้เลย
ต่อรองได้เลยครับสามหมื่นห้า
อันนี้คือต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้อง
แม่นครับ ครับผม
อ่ะ นี่ ดูใกล้ๆชัดๆอ่ะ เลือกเอา ชอบแบบนี้มาเอาเลยนะครับเนาะขอของอ่าพอซีดครับผมเขาหมดติงดอกเดี๋ยวเบิ้ง
ครับผม
ข้างซ้ายพี่น้องเห็นชัดไป ฮะ นี่เด้อ อ่ะ เออนี่ นะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งคู่ต่อไปครับพี่น้องครับอันนี้
ต่อไปเป็นงัวเอฟครับผม
เออเป็นงัวเอฟมีให้อีกมีสองตัวยี่หัวโล้นพี่น้อง
ครับ
แต่ว่างามๆนะครับพี่น้องครับคู่นี้เดี๋ยวสิโดยเฉพาะตัวนี้ผู้ใดมักแดงๆหนาๆถึกๆนะครับเนาะ
ยกคูเลยครับผม
นี่ตัวนี้นี่ย่างเด็ดนะครับพี่น้องครับ อ่า เออนี่เดี๋ยวให้ยืนดีๆจักหน่อยกันนะครับเนาะ อ่ะนี่ตัวนี้งัวเอฟ มีสองตัวนะครับ
ครับสองตัวยกคู่ครับเปิดยกคู่
สองตัวยกคู่เลยนะครับ
เอาตัวนี้ก่อนครับนี่
ถ่ายเต็มๆนะครับเนาะ เออ เอาตัวนี้นะครับที่พี่น้องหัวโล้นๆนี่นะครับ
ครับ
เออเอาคู่นี่
ตัวนี้เป็นลูกเคฟสามหนึ่งนะครับตัวนี้
อันนี้ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเนาะ
แมนครับหาเก้าเก้า
อายุจักเดือนเหรอครับ
ปีครึ่งนะครับ
ประมาณปีครึ่งนะครับ
ครับผม
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ประมาณร้อยสี่สิบเหรอครับ
ร้อยสี่สิบแต่อันนี้คือผมไทยเห็นสองตัวพร้อมกันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ้งที่ละตัวครับใส่ร้อยสี่สิบ เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้ไม่ใบเอฟป่ะครับ
มีมีทั้งคู่เลยครับ
มีทั้งคู่นะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งตัวนี้ก่อนนะครับสิเปิดไว้เท่าไหร่นั่นนะ
เอกสารครบครับผม เอายกคู่ครับผม
ถึกๆเอาเบียนเบิร์นเมินยกคู่เลยพี่น้อง
แม่นครับผมยกคู่ครับ
เอา เอาเบิ้งแผ่นหลังตัวนี้นะครับเอายืนดีๆลูก เออนะครับ ยกคู่เคฟสามหนึ่งกะ
ครับ
มีใบ
ครับ
บัดนี้ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูกเคหกแปดครับ
สามหนึ่งตัวนี้หกแปดตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกบวกแล้วมั้ง
ครับผม สูสีกันนะครับ
เออสูสีกันนะครับเด้อเอา
ครับผม
ตัวนี้คู่นี้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นห้าพันบาทครับคู่นี้ครับ
อ่ะหกหมื่นหาได้งามๆเลยแหละพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวเบิ้งเงาหางตัวนี้นะครับเด้อโดยเฉพาะตัวแดงๆนี่นะครับเนาะยกคู่ไปคุมนี่ถ่ายบึกๆนี่อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ใหญ่อันนี้ลูก สามหนึ่งไปหกแปดก่อน
หกแปดครับตัวนี้ครับ
หกแปดนะครับเนาะนี่ตัวใหญ่ๆเนี่ยพี่น้องเป็นง้อโบทั้งสองนะครับเด้อ
ครับผม
แล้วก็เป็นง้อเอฟทั้งสองตัวเลยนะครับเนาะ
มาจากฟาร์มเดียวกันทั้งสองครับ
คอกเดียวกันทั้งสอง
แม่นครับผม
ใหญ่ๆงามๆอยากได้มาเอานะครับ เออ เอามันตัวใหญ่เลยแหละพี่น้องครับครูนี่ นี่เด่นๆเลยเอาเบื้องหน้าเทียบกันมาเนี่ย ข้อเดียวกันยุ่นกันนี่ดีนะครับเด้อ
แม่นครับผม
อ่ะเบื้องหน้าตาใส่กันนะครับเนาะ ตัวใหญ่ใส่ร้อยสี่สิบได้พี่น้องครับรุ่นนี้ นี่นอกตั้งๆหลังเปๆ เดี๋ยวจะพาเบื้องข้างทางซ้ายของน้องเขาอีกนะครับเนาะ นี่ดูชัดๆเอา เออ มาเบื้องตัวจริงเอาพี่น้อง <coughs> อ่ะย่างลูกย่าง เดินไปนะครับเนาะอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เออนี่นะครับเนาะ อ่ะอยากได้ตัวใดก็มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับอ่ะนี่เบื้องข้างซ้ายของแม่นี่ อ่ะนี่แหละครับผมมื่อนี้คอกพอซิดก็น่าจะมีไห่ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับผมครับ
อ่ะ นี่แหละครับใครอยากได้งามงามก็มาเลือกเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ